ของฝรั่งคนหนึ่งนะครับ ที่เขาสร้างมอดนี้ขึ้นมา ซึ่ง สร้างอะไรก็ไม่รู้เนี่ย What the fuck มีกำแพงล้อมรอบก็น่าจะปลอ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 ดภัยแต่จากซอมบี้นะครับ เฮ้ย ดูนั่นสิ โอ้ฟาร์มอย่างเยอะ โอ้โห โอ้โห ฟาร์มอย่างเยอะ ตอนนี้ผมต้อง โอ้โห ของดีๆทั้งนั้น โอ้โห มีอะไรดีบ้างเนี่ย อืม ค้นค้นดูท่านผู้ชม ไปดูไปดูไปดูอีกบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านนี้มีอะไร โอ้บ้านนี้ บ้านนี้มีของดีงงงงงเอากระจกมากันให้เขาด้วย เมื่อกี้ผมเพิ่งทุบไปนะ เพราะผมหัวร้อนกับแบบนี้ เพราะแบบนี้มัน อะไรฟะเนี่ย โอเค แล้วก็นะครับ แล้วจากนั้นเราก็จำเอากระจกอีก โอ้มีกล่องด้วย เดี๋ยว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  What the hell เหมือนเหมือนระฆัง โอ้ท่านผู้ชมสุดยอดในนี้มีอะไร โอ้มีเนื้อ โอ้เอาไปอีกนะครับ เอาไปสามอันแม่งเลย เออโหมีฟาร์มไก่ ไก่ออกมา นี่ ได้เนื้อเลยครับ อะจึ๊บ โอเค ต่อให้แล้ว เอาเฮ้ย แล้วจะมาต่อตรงนี้ทำไม เออ นะครับ โอ้ มีไก่เพียบ เฮ้ย ทุกคน เป็นแกะ มีแกะด้วย โอ้ มีแกะครับท่านผู้ชม มีหมาด้วย มีบัว โอ้โห อย่างเยอะ อย่างเยอะ ของอย่างเยอะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน ง่าชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะครับ เฮ้ย หมูหลุดมาได้ไงเนี่ย หมู หมูมาอยู่กับแกะไม่ได้นะ ฆ่าทิ้ง
ไม่ถึงมีเสกมาเอง
What the fuck ไอหมีเสกนะ
ใช่แล้วนะ
โอ้เสกมาทำไมวะเนี่ย ไก่มันก็ต้องอยู่กับเพื่อนมันสิเออ ยังไม่รู้เลยหมูอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ
หมีไม่รู้
หมีหมีก็คือน้องผมเองนะครับ เฮ้ยไปดูกันเถอะ
นี่ไปดูด้วย
เฮ้ยทุกคนมีประตูด้วย อ้าว หมูนี่ เดี๋ยวลองผสมพันธุ์มันเยอะๆก่อน ไอ้มดฝรั่งคนนี้มันซื่อบื้อจริงๆ อู้ มันไม่รู้เรื่องเลยเออ หมูชอบกินไอ้นี่นะครับ มันไม่กินแครอทมันก็สามารถ อ้า เอ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ย what the fuck เออ ผมจะบอกความลับ เฮ้ย ตรงนี้มีที่ดูด้วยอ่ะ อ๋อที่ส่องครับ ท่านผู้ชมเขาสร้างกำแพงได้ไงเนี่ย ถ้าผม เขาบอก โอ้ มีฟาร์มแครอทครับ โอ้ ส่วนใหญ่เขาน่าจะเสกมาเลยครับ <laughs> โอ้ ฟาร์มก็สวยมาก นี่กล่องอะไรอ่ะ เฮ้ย เอา เอา เอามา เอามา ต้องการแก้วพอดีครับ อ๋อ นี้เป็นของดีเก็บไว้ครับ งั้นโดนด่าแน่ครับ อืม เพราะผมเล่นเซิร์ฟเขานะครับ อืม เขาไม่ได้เล่นเซิร์ฟผมนะครับ อืม งงหมดแล้วครับ อืม เออ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกของเรา วันแรก วันแรกก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ ก็ ทำเหมือนเดิมครับ ต้องทำอะไรเยอะครับ จี เอ็ม เพราะว่าไอ้คนสร้างนี่มันซื่อบื้อสุดๆครับ บอกโคตรบอกเลยว่าโคตรซื่อบื้อครับ สร้างอะไรก็ไม่รู้
ไม่ซื้อบี้
เอาไปกิน ไก่นี้ ช่วยด้วยไก่นี้ เดี๋ยวดูดิมีดาบอะไรบ้าง ดาบถ้ามีดาบไฟนี่น่าจะดีครับ ให้หมาตีอ้าวโอ้โหนี่แรงครับ ดาบนี่แรง ใช้ได้ คลิปหนึ่งนี่ก็เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน แต่ก็ต้องตัดยาวๆกันหน่อยนะ โอเคครับผมก็จะอ่านทีละคลิปนะครับ มีทั้งหมดหนึ่งร้อย อี พี ให้ครบหนึ่งร้อยวัน แต่ละวันก็จะบลาบลาบลาหน้าเบื่อหน้าเบื่อ โอเคครับ ก็ วันแรกก็ยังไม่ได้ผ่านอะไรไปนะครับ อะไรอ่ะราวตากผ้า โอ้โห เดานะราวตากผ้า อันนี้เหมือนระฆังยังไงก็ไม่รู้ครับ อันนี้ผมเล่นคนละ Minecraft นะ อันนี้ชื่อ Master Minecraft อ่ะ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  มึงมานั่งอะไรวันนี้เนี่ยลูกเอ้ย โอ้มีคนมายุ่งกับฟาร์มผมอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฟาร์มฉันหมาเหยียบแน่ โอ้โหท่านผู้ชมเหมือนหมามันรู้ว่าผมจะมาทำอะไรแน่ๆ
หนาโคตรฉลาด
อุ้ยสุดยอด เฮ้ย โอ้โห ฟาร์มใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ว้าว สุดยอด ได้ลูกไก่แล้ว โอ้โห อะตึบตีเละ เจอได้ที่บางบะกงกงโก มีหมาด้วยสุดยอด ว้าว ไข่เยอะมาก ยอดใช่ไหมหมี
ใช่แล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อ้าวฟาร์มไม่ทัน
ฮ่าตามีมาเล่นด้วย
โอ้ไก่ยังเยอะ ไก่ยังเยอะไก่ยังเยอะ
น่า
วัวยังเยอะหมายังเยอะโอ้ตาย
ว้า
ไอ้มีบันไดขึ้นด้วย อะไรเนี่ย
ยา
เฮ้ย คืออะไรวะ
ยา
เอ้ย อ๋อนี่น่าจะเป็นดูบน ทะเลเอ้ยเรายังไม่ได้ออกไปสำรวจนอกกำแพงกันเลย มีที่นอนด้วยตรงนี้ ฟาร์มแกะโอ้มีฟาร์มตรงนี้ด้วยมีโต๊ะกินข้าวมาออกกัน หูสร้างสวยมาก What the hell อย่างสวยครับ อะไรอ่ะ อันนี้ดูไปคล้ายก็เหมือนร้านค้าเหมือนกันนะ แต่มันไม่มีคนขายอ่ะ เหมือนมันเหมือนมันโดน creeper ระเบิดยังไงก็ไม่รู้นะครับ เจ้าหมีว่าไหม
ไม่ไป ถ้าไปดูดีมี creeper ไหม
อ๋อ นี่เป็นทาง เหมือนทางออกยังไงก็ไม่รู้ อุ้ยมีดาบขายด้วย อันนี้มีอะไรครับ มีทอง มีทอง โอ้โห เอางงแล้ว ตัดไม้กันก่อนเพิ่มอุดรูตรงนี้เผื่อ creeper เข้าไปได้ อาจจะเปิดร้านค้าของฝรั่งคนนี้ และผมอาจจะโดนเด้อแล้วก็ เขาไม่อาจจะให้ผมเล่น mod นี้อีกเลย ว่า ผมเอาวันนี้ผมขอเขา ขอเขาเล่น หลายวันอยู่นะ สิบสิบเดือนมั้ง
มีเพียฝรั่ง
เป็นฝรั่งรางราง
มีเพียฝรั่ง
รางรางราง อุ้ย เอาแล้วครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี แรกขอนอนก่อนถึงจะการไปจบสิ้น เฮ้ย พร้อมกับการจบสิ้นหรือยังล่ะ เยี่ยม
ยัง
เอาละครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี ที่สองสวัสดีครับ